กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ
ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบหก ครบเซต <laughs> หมอนี่มันใส่ซื่อซะจริง ช่วงนี้ต้องใช้งานที่หนำใจไปเลย อาร์คมองแชมบาร่าจากทางด้านหลังก่อนที่จะหัวเราะคิกคักไม่หยุด แต่ทว่าแชมบาร่านั้นก็เป็นเพียงแค่โบนัสกำลังเสริมที่ได้รับมา ตอนนี้อาร์คจึงหันไปเรียกสัตว์อัญเชิญของตนที่แยกจากกันมาในระยะหนึ่ง ราดัก ขอรับ ใช้หมวดดาวเทียมสอดแนมคอยรายงานการเคลื่อนไหวของพวก monster อย่าให้พลาดด้วยนะ ขอรับ ราดักพลันบินพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าตามคำสั่งของอาร์ค ในตอนนี้ราดักสามารถใช้งานโหมดดาวเทียมสอดแนมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพพร้อมกับรายงานความคืบหน้าของสมรภูมิมาอย่างต่อเนื่อง มี monster สองร้อยตัว มีพวกทันลอนกับเฮฟวี่วอล์กเกอร์กำลังเข้ามาทางด้านขวาขอรับ ฮะ ดีละชบาร่าเคลื่อนย้ายไปแนวป้องกันทางด้านขวา อัญเชิญภูริทันหุ้มเกราะ อาร์คในตอนนี้ก็พุ่งตัวเข้าสู่สมรภูมิรบเช่นกัน กรักกรัก สรุปแล้วมันก็ยังพูดไม่ได้นะทุกคน <laughs> มันก็แกลกๆผมว่ามันก็แกลกๆไปจนจบตอนเนี่ยทุกคนไอ้พวกไอ้เจ้าโครงกระดูกหรือเจ้ากะโหลกตอนแรกของเรานะ ภูริทันถูกอัญเชิญออกมาที่ด้านหลังของอาร์ค เมื่อร่างกระดูกปรากฏขึ้น กระดูกตามล่างจึงแยกชิ้นส่วนออกมาออกจากกันก่อนที่จะรวมตัวกันขึ้นใหม่เป็นเกราะล้อมรอบตัวให้กับอาร์ค กระดูกซี่โครงปกคลุมตรงร่างท่อนบน ในขณะที่หัวกะโหลกก็แปลสภาพให้เป็นลักษณะคล้ายกับหมวกศึกที่สวมใส่บนศีรษะ กระดูกแขนและขานั้นบิดเป็นเกลียวก่อนที่จะรัดพันร่างกายอาร์คเป็นถุงมือและรองเท้า ติ้ง ท่านใช้งานทักษะหุ้มเกราะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง หน่วย พลังป้องกันเพิ่มขึ้น เก้าสิบแปด พลังชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก จลัดแสง อาร์คที่โดนหุ้มเกราะจนแทบจะเป็นการกลายร่างกำลังกวัดแกว่งดาบพร้อมกับตะโกนเรียกใช้งานทักษะ เขาเคลื่อนผ่านกลุ่มของพวกทันลอนประหนึ่งดังสายฟ้าฟาดเข้าใส่ หัวของพวกทันลอนโดนอาร์คปลิดทิ้งออกมาจนเลือดสาดกระจายเป็นน้ำพุเลือด กระทั่งระเบิดปฐพีที่เสริมความสามารถให้กับพวกมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตของพวกมันก็ยังอดไม่ได้ที่จะต้องโดนพรากไปจนหมดสิ้น ฮ่าไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย อาร์คมองดาบที่ซึ่งซึ่งมีออร่าสีดำปกคลุมอยู่ในมือ มันคือประกายความมืดที่เขาได้รับมาเป็นรางวัลภารกิจ พลังโจมตีของมันสูงถึง ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า นับว่าสูงกว่าดาบแห่งพันธสัญญาถึง สิบห้า หน่วย หากว่าดูที่พลังโจมตีพื้นฐาน นอกจากนี้แล้วดาบเล่มนี้ยังมาพร้อมกับเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ monster ธาตุปีศาจ ภูริทันเองก็ยังช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับเขามาก สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง หน่วย โดยรวมแล้วหากว่าใช้ต่อสู้กับ monster ปีศาจด้วยสภาพในตอนนี้นั่นเท่ากับว่าพลังโจมตีของอาร์คนั้นเพิ่มขึ้นมามากถึง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง เลยทีเดียว ด้วยผลลัพธ์แล้วมันแทบจะเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นสองเท่า แต่ว่านี่ก็เป็นเพียงแค่พลังโจมตีขั้นพื้นฐาน ความเสียหายที่สร้างต่อมอนสเตอร์ปีศาจยังมีอีกเป็นเพราะทักษะจากดวงวิญญาณนิรันดร์อย่างการตอบรับแห่งปีศาจ และในตอนนี้เลเวลของทักษะการตอบรับแห่งปีศาจก็คือขั้นที่สี่ นี่หมายความว่าความเสียหายจะเพิ่มเติมไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในยามที่ต่อสู้กับมอนสเตอร์ปีศาจ แถมพอหักลบแล้วเขตแดนอิทธิพลแห่งปีศาจก็แทบจะไม่ส่งผลอะไรกับเราเลย อาร์คยิ้มในขณะที่ใช้งานคมดาบแห่งความมืดหั่นพวกทันลอนออกเป็นเศษชิ้นเนื้อ ถูกต้องแล้ว อาร์คคือผู้ที่ครอบครองธาตุความมืด ดังนั้นแล้วเขตแดนอำนาจแห่งปีศาจจึงไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเขา และถึงแม้ระเบิดปฐพีที่ทำงานร่วมกับเขตแดนอำนาจแห่งปีศาจก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเขาด้วย อันที่จริงเป็นเพราะหมอกสีดำจึงได้ก่อเกิดเป็นสภาวะความมืดขึ้น ดังนั้นแล้วอาร์คจึงได้รับโบนัสธาตุความมืด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันก็ตาม ระเบิดปฐพีส่งผลทำให้เพิ่มค่าสถานะของพวกมอนสเตอร์ปีศาจขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงอาจจะเรียกได้ว่าเสมอตัวกันในส่วนนี้ แต่ว่านอกจากโบนัสธาตุความมืดแล้วอาร์คนั้นยังมีทักษะการตอบรับแห่งปีศาจที่เสริมพลังโจมตีให้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวมเข้ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากประกายความมืด นั่นเท่ากับว่าเขายังมีความเป็นต่อมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยามต่อสู้กับมอนสเตอร์ปีศาจ อาจจะไม่เกินเลยนักที่จะบอกว่าอาชีพดวงวิญญาณนิรันดร์นั้นคือผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้กับมอนสเตอร์ปีศาจโดยแท้จริง เมื่อกี้เขาแปลว่าเป็นอาชีพดวงวิญญาณแห่งความมืดนะครับ แต่ผมจำได้ว่ามันเป็นดวงวิญญาณนิรันดร์นะ ไม่รู้ว่าแปลผิดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม อ่ะไปต่อกันนะ ความมืดอาฆาต ตุ่ม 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 ร่างของทันลอนหลายตัวลอยลิ่วผ่านอากาศยามที่อาร์คกวัดแกว่งดาบ แม้พวกทันลอนจะพยายามใช้โล่หรือว่าอาวุธก็ยังไม่อาจจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับเขาได้ ครั้งนี้อาร์คจึงกลายเป็นผู้ที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์แหกเกราะกับพวกมอนสเตอร์ปีศาจปีศาจแทนซะเอง หลงเสียงนวล นอกจากนี้แล้วชัมบาร่ายังต่อสู้ไม่ไกลอยู่จากอาร์คเท่าไหร่นักเช่นกัน ชัมบาร่าจัดการทางด้านขวาด้วย ชิ ไม่ต้องให้นายมาสั่งหรอกนะ พิรุณดาบก็นำ ชัมบาร่าหมุนตัวด้วยความเร็วสูงเป็นอย่างยิ่งก่อนที่จะปล่อยมีดสั้นจำนวนหลายสิบไปทั่วทั้งพื้นที่ พวกเฮฟวี่วอล์กเกอร์ที่วิ่งเข้าใส่อาร์คตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับหมูที่โดนเชือดก่อนที่จะร่างสั่นและล้มลง มือสังหารก็ครอบครองธาตุความมืดเช่นกัน เป็นเพราะแบบนั้นแล้วชัมบาร่าจึงไม่ได้รับผลกระทบจากเขตแดนอำนาจแห่งปีศาจ อันที่จริงโบนัสธาตุความมืดของเขายังคล้ายคลึงกันกับอาร์ค ด้วยสถานการณ์นี้จึงทำให้พวกมันไม่ต่างอะไรกับมอนสเตอร์ที่มีเลเวลปกติง่ายกับการรับมือ พวกมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชัมบาร่าอยู่แล้ว ซอนกเย ยอนโซม ชัมบาร่าวิ่งตัวเบาพุ่งผ่านสมรภูมิรบพร้อมกับมีดสั้นที่อยู่ในมือ ชัมบาร่านั้นถึงแม้จะไม่เคยยอมรับ อีกทั้งยังโต้เถียงอยู่ทุกๆครั้ง แต่ว่าภายในใจแล้วเขาค่อนข้างชอบไม่น้อยที่ได้ต่อสู้ร่วมกันกับอาร์ค หากว่าอาร์คโจมตีทางขวา ชัมบาร่าก็จะหมุนตัวเข้าโจมตีทางด้านซ้าย หากชัมบาร่าพุ่งเข้าหาศัตรู อาร์คอยู่แนวหลังคอยหนุนเสริมการโจมตีและป้องกันให้ นี่คือคู่ผสมที่สมบูรณ์แบบ มอนสเตอร์ปีศาจจำนวนมาก ร่างเริ่มล้มลงแต่เพียงฝ่ายเดียวเมื่อคนทั้งสองเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน เป็นเพราะระเบิดปฐพีผู้เล่นปกติจึงไม่อาจต้านทานได้แม้กระทั่งมอนสเตอร์ปีศาจเพียงแค่ตัวเดียว แต่ว่าพวกเขาสองคนกลับสามารถสังหารแต่ฝ่ายเดียวกับฝูงมอนสเตอร์ได้ เอ๊ะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน สองคนนั้นแข็งแกร่งกว่าคนทั้งหน่วยเนี่ยนะ ได้ยินมาว่าพวกเขาคือดาร์กวูฟกับบูซอสอ่ะ ดาร์กวูฟกับบูซอสเหรอ พวกเขารับบทบาทใหญ่ในสงครามและเป็นผู้ช่วยเหลือให้ซอเทนดานปรากฏขึ้นนะหากพวกเรามีดาร์กวูฟกับบูซอสแบบนั้นแล้วชัยชนะในการศึกครั้งถัดไปอาจจะเป็นของเราก็ได้นะ พวกเขาจะช่วยสร้างตำนานเหมือนอย่างเหตุการณ์ครั้งซอเทนดาน โอ้ เป็นเพราะการกระทำของอาร์คและชัมบาร่าคณะเดินทางตอนนี้จึงฟื้นคืนขวัญกำลังใจก่อนจะเริ่มผลักดันพวกมอนสเตอร์ปีศาจพร้อมกับเสียงโห่ร้องที่ดังออกมาไม่ขาดสาย ทว่าการเคลื่อนไหวนี้ยังไงแล้วก็ยังไม่เพียงพอที่จะพลิกกระแสของสงคราม นอกจากนี้ฝูงมอนสเตอร์ยังคลาคล่ำล้อมรอบหีบแห่งการสรรสร้าง ช่วงที่กองกำลังส่วนอื่นหลบหนีพ้นจากวิกฤตกองบัญชาการก็ได้รับการโจมตีอย่างหนักหน่วงโดยมอนสเตอร์จำนวนหลายพัน ไม่ว่าอาร์คและชัมบาร่าจะเรียกขวัญและกำลังใจของทหารหาญได้มากเพียงใดมันก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสกัดกั้นมอนสเตอร์ปีศาจทั้งหมดเอาไว้ หลังจากที่ผ่านไปไม่กี่นาทีท้ายที่สุดแล้วส่วนหนึ่งของรูปขบวนป้องกันรอบกองบัญชาการก็พังทลายลงอาร์คและชัมบาร่าในตอนนี้กำลังต่อสู้กันอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของสถานที่เกิดเหตุ แย่แล้ว ถ้าแนวป้องกันล้มลงกองบัญชาการก็ตกอยู่ในอันตรายนะหน่วยรบพิเศษกับเผ่าเสือขาวให้ไปหนุนเสริมส่วนที่พังไป ชัมบาร่าตอนนี้พวกเราไม่มีเวลานะ เร่งมือผลักดันพวกมันไปทีเดียวเลยแบบนั้นจะทำให้เราจัดการพวกมันได้เร็วกว่า รู้แล้วนะเพลงดาบกันดำ ชัมบาร่าถึงแม้ปากจะบ่นแต่มือก็ยังลงมือสังหารมอนสเตอร์ปีศาจอย่างไม่ลดละท้ายที่สุดพวกเขาก็ค่อยไล่ต้อนพวกมันรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ได้ เมื่อเห็นว่าพอเหมาะแล้วดวงตาของอาร์คจึงเผยแสงลุกโชนขณะที่ตะโกนเสียงดัง เสียงคำรามแห่งเสือขาว มีเสียงร้องของเสือนะครับผมไม่รู้จะร้องยังไงนะ อย่างนี้ป่ะ เสือร่างใหญ่ยักษ์พลันปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของอาร์คพร้อมกับร้องคำรามเป็นเวอร์ชั่นแมวอัปเกรดนะครับคลื่นสั่นสะเทือนขนาดมหึมาพลันกระจายตัวออกส่งผลให้ฝูงมอนสเตอร์ปีศาจต้องหวั่นเกรงเสียงคำรามแห่งเสือขาวเป็นออปชั่นพิเศษที่ติดมากับผ้าคลุมเสือขาวที่กำลังโบกพลิ้วไหวอยู่บนแผ่นหลังของอาร์ค ติ้ง ผ้าคลุมเสือขาวเกรดหายากประเภทผ้าคลุมพลังป้องกันสามสิบห้าความทนทาน หกสิบทับหกสิบ น้ำหนัก สามสิบห้า ข้อจำกัดในการใช้เลเวลสี่ร้อยขึ้นไป ผ้าคลุมซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากหนังเผ่าเสือขาวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางภูเขาหิมะทั้งตอนเหนือของทวีปเผ่าเสือขาวที่กล้าหาญรับหน้าที่คุ้มครองเผ่านักทำนายซึ่งอาศัยอยู่ในแชงกรีล่าโดยผู้กล้ามาบัน และความกล้าหาญของเผ่าเสือขาวก็ถูกถ่ายทอดมากับผ้าคลุมผืนนี้จงส่งผลทำให้สามารถใช้งานได้ในสถานการณ์หลากหลาย ผ้าคลุมนี้จะเรียกว่าของรางวัลภารกิจก็ได้ ผู้เฒ่าเผ่าเสือขาวได้มอบสิ่งนี้มาให้กับเขา หลังจากนำพาประชากรของหมู่บ้านนูรันไปยังแชงกรีล่าได้อย่างปลอดภัย และมันก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้อาร์คมุ่งหน้าไปยังแชงกรีล่าหลังออกจากกกทาน ภารกิจเสริมนี้จะได้รับการคลี่คลายในครั้งเดียวที่เดินทางไป นอกจากนี้แล้วมันยังเป็นภารกิจที่มีความยากระดับ A บวก นั่นเท่ากับว่าภารกิจของรางวัลนี้จะต้องเป็นอะไรที่ธรรมดาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน มันถึงกับทำให้เขาได้รับผ้าคลุมหายากที่ช่วยเสริมค่าความกล้าหาญอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความคล่องตัว สามสิบ หน่วย นอกจากนี้แล้วยังมีทักษะอย่างเสียงคำรามแห่งเสือขาวที่ส่งผลทำให้กลุ่มศัตรูเกิดความหวาดกลัว ทว่าผ้าคลุมเสือขาวนี้ยังมีอีกความหมาย เมื่ออาร์คได้รับผ้าคลุมนี้มาจากผู้เฒ่าเสือขาว หน้าต่างข้อมูลอีกหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้นตรงหน้า ติ้ง เอฟเฟกต์ของเซตไอเทมทำงาน ท่านได้สวมใส่อุปกรณ์ใหม่ที่เข้ากันได้กับเซตไอเทมปัจจุบัน เซตไอเทม ราชันสรรพสัตว์ เซตไอเทมพิเศษ ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากช่างฝีมือแด่ผู้กล้าครั้งโบราณ โดยปกติแล้ว เอฟเฟกต์นี้จะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เมื่อจำนวนเซตไอเทมที่สวมใส่เพิ่มขึ้น หากท่านได้รับไอเทมทั้งหมดของเซต เอฟเฟกต์ที่ได้รับก็ยากจะมีที่ใดเปรียบได้ อุปกรณ์สวมใส่เซตปัจจุบัน หมวกแรคคูน อุ้งตีนแมว ชุดเกราะผู้พิทักษ์แห่งชาวเงือก เท้าหมาป่า ผ้าคลุมเสือขาว ท่านได้สวมใส่อุปกรณ์ครบ ห้า ชิ้นของเซต จึงได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจากเซตไอเทม ถูกต้องแล้ว นี่คือเซตที่สมบูรณ์แบบ อาร์คได้พบเจอกับเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรหลายเผ่า และได้รับเซตไอเทมสะสมเรื่อยมาเป็นรางวัล ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีเซตราชันสรรพสัตว์เอาไว้ในครอบครองแล้วสี่ ที่ขาดเหลือเพียงแค่หนึ่งเดียวก็จะสมบูรณ์ และในที่สุด เซตสุดท้ายก็ได้สมบูรณ์หลังจากได้รับผ้าคลุมเสือขาว เมื่อใดที่เซตไอเทมครบถ้วนสมบูรณ์ โบนัสทั้งหมดจะถูกส่งมอบให้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ชนิดที่เซตก่อนสมบูรณ์นั้นเทียบไม่ติดเลย ค่าสถานะทั้งหมดที่ได้รับเพิ่มมาก็คือพละกำลัง ความอดทน และความคล่องตัวอย่างละ สามสิบห้า หน่วย ในขณะที่พลังป้องกันเพิ่มสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบ หน่วย โบนัสจากเซตเอฟเฟกต์นี้เทียบเท่าได้กับการได้รับเลเวลเพิ่มมา สิบหกถึงสิบเจ็ด ระดับเลยทีเดียว ครับผมก็ได้จบแล้วนะครับทุกคน มันเทียบเท่าได้กับ สิบหกถึงสิบเจ็ด เลเวลที่ได้รับเพิ่มมาเลยนะครับ ผมก็อาร์คตัวนี้แตะแตะเลเวล ห้าร้อย เลยนะ ถ้ารวมกับสถานะที่ได้รับเพิ่มมานะ แต่ไอเกมนี้ค่อนข้างจะดูกระจอกงอกง่อยหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับ Overgear นะ เพราะว่าของฝั่งนู้นอ่ะบอสตัวหนึ่งพลังชีวิตนี่หลักร้อยล้านพันล้านเลยนะ พลังชีวิตนะ แล้วก็ไอเทม damage นี่ สามพัน สี่พัน เลยนะ ขนาดเฮกเซเทียตีดาบขึ้นมา damage ยัง สองหมื่นแปดพัน นะทุกคน <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวอย่าไปเปรียบเทียบมันเลยมันคนละเรื่องกันเนาะให้อารมณ์คนละอย่างกันนะครับ เรื่องนี้ก็แลจะดูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อย เพราะว่าเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเล่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องไปค่อนข้างจะละเอียดนะครับทุกคนมันเป็นแบบเหมือนกับใช้ชีวิตอยู่ในเกมจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันในตอนถัดไปดีกว่าเนาะผมไม่อยากพูดยาวมากไปกว่านี้ละขอบคุณที่อยู่ฟังผมจนจบคลิปครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย